อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะยืมโทรศัพท์แม่
อืม
ก่อเหตุโทรไปขู่วางระเบิดที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ
หืม เอาโทรศัพท์แม่โทรไปขู่วางระเบิดสนามบิน
3 ครั้งรวดค่ะเจ้าหน้าที่เขาวุ่นวายกันใหญ่เลยนะคะที่พูดนี่ไม่ใช่เด็กอายุ10 กว่านะคะเป็นชายวัย30 ปีค่ะ
อืม
ตำรวจ5หน่วยในสงขลาเลยนะคะเขาสนธิกำลังกันรวมหัวกันรวมข้อมูลไปจับกุมนายซาอุดีสาหัสสาอิอายุ30
ครับ
ปี
ก็ตกใจอะสิเจ้าหน้าที่ต้องไปกันเยอะก็ขู่วางระเบิดอะ
ใช่ค่ะจับได้ที่บ้านพักในตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาหลังเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองค่ะตัวของนายซาอุดีโทรศัพท์ไปขู่วางระเบิดสนามบินนานาชาติหาดใหญ่ใช้โทรศัพท์มือถือของแม่ด้วยนะคะโทรเข้าไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่3
อืม
ครั้งครั้งแรกเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาพูดแค่ว่าบ้านผมอยู่นี่แล้วก็วางไป
ครับ
ครั้งที่2โทรมาหยอดเจ้าหน้าที่รับสายไม่ทันแต่เบอร์มันขึ้นเนี่ยนะคะครั้งที่3โทรมาอีกแล้วพูดขู่เลยบอกเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่สนามบินหาดใหญ่จะนำกำลังพลบอกงั้นนะคะจะนำกำลังพลเข้าไปล้อมแล้ววางระเบิดคุณผู้ชมคะเป็นธรรมดาละค่ะเจ้าหน้าที่ต้องตกใจ
อืม อืม ครับ
แต่เขาไม่ได้ตื่นตระหนกก็มีการประสานข้อมูลไปในฝ่ายต่างๆให้แกะรอยจนสุดท้ายทราบว่าอ้าวเป็นเบอร์ผู้หญิงแต่คนโทรมาเป็นผู้ชาย
อ่า
ตรวจสอบประวัติก็คือผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยแหละค่ะไปจับผู้ต้องหาได้ที่บ้านเลยนะคะสอบสวนทราบว่านายซาอุดีเนี่ยใช้โทรศัพท์ของแม่ก่อเหตุแล้วเขาสอบสวนเนี่ยนะคะเขาไม่ได้รับสารภาพนะคะเขาบอกไม่ได้ตั้งใจโทรไปขู่จะโทรไปขอข้อมูลเจ้าหน้าที่เท่านั้น
ครับ อืม
แต่ระหว่างการสอบสวนตำรวจก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมถามอะไรไม่ค่อยตอบ
อืม
ตอบอะไรไม่ค่อยเป็นประโยชน์
ครับ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นผลมาจากยาเสพติดเพราะว่าพบว่าเสพยาเสพติดเข้าไปหนักเลยนะคะเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องเล่าให้ฟังว่ากรณีลักษณะนี้อย่าไปหาทำคำวัยรุ่นเขาบอกงี้อย่าไปหาทำอย่าไปทำตามค่ะมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน5
ครับ อ่า
ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ